กลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษา วารินชำราบ สี่ นำเสนอ แบบฝึกทักษะการอ่านคำนำการเขียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
กาง สะกดว่า กอางอ คาง สะกดว่า คอางอ บาง สะกดว่า บอางอ จาง สะกดว่า จอางอ หาง สะกดว่า หอางอ ยาง สะกดว่า ยอางอ วาง สะกดว่า วอางอ ราง สะกดว่า รอางอ ห่าง สะกดว่า หอางอ หางไม้เอก ก้าง สะกดว่า กอางอ กางไม้โท